ในแบบฝึกหัดข้อต่อไปนะคะ ในข้อที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ ถามว่าแนวคิดในการที่จะเป็นผู้ประกอบการเพาะเห็ดที่ดีเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็คือ หนึ่ง เราต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตละนะคะ การเพาะเห็ดเนี่ยเมื่อเราได้ผลผลิตเห็ดออกมาเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะคะ จะต้องเอาเห็ดที่ดีๆ ที่มีคุณภาพดีๆให้เขา เพื่อเขาจะได้ติดอกติดใจซื้อเราอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นการแสดงถึงความซื่อสัตย์นะคะ สุจริตไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ กำไรที่ได้หรือว่าราคาที่เราขายให้เขานะคะ ก็ควรที่จะอยู่ในราคาที่เป็นธรรมนะคะ อันที่สองก็คือเราจะต้องมีความขยันหมั่นเพียรนะคะ ในเรื่องของการเพาะเห็ดเนี่ย เราจะต้องมีความขยันในการที่จะทำเอาใจใส่ดูแล เพราะเรื่องของการเพาะเห็ดเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะ หรือว่าธุรกิจทั่วๆไปก็เหมือนกัน เราจะต้องมีความขยันหมั่นเพียรตรงนี้นะคะ ต่อไปก็คือความรอบรู้นะคะ ความรอบรู้นักศึกษาเองต้องมีความรอบรู้เรื่องของการเพาะเห็ดอย่างดีเลยนะคะ จะต้องรู้ว่าที่จะในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีของเราเนี่ยให้ดีขึ้นนะคะ ข้อที่สี่ก็คือเราจะต้องมีความเชื่อมั่นนะ แนวคิดอันที่ข้อที่สี่ก็คือเราต้องมีความเชื่อมั่นว่าไอ้อาชีพของการเพาะเห็ดเนี่ยมันจะก่อให้เกิดรายได้ที่ดีกับเราได้นะคะ ต้องมีความเชื่อมั่นตรงนี้ แล้วมันจะเป็นกำลังใจอันสำคัญในการที่เราจะ ทำอาชีพการเพาะเห็ดได้ดีเลยนะคะ อันดับที่ห้าในเรื่องของแนวคิดก็คือเราจะต้องรู้จักที่จะบริหารงานให้เป็นนะคะ บริหารในการเพาะเห็ด ให้ดี จะทำยังไงที่จะสามารถที่จะบริหารจัดการตรงนี้ให้ได้ดีที่สุดนะคะ ถ้าเราตั้งเป็นกลุ่มธุรกิจขึ้นมาของเราเนี่ยมีสมาชิก เราจะบริหารงานให้กับสมาชิกยังไง ที่สามารถช่วยกันเพาะเห็ดได้อย่างดีนะคะ อันที่หกนะคะ การประกอบธุรกิจเนี่ยในการเพาะเห็ดเนี่ยของเราจะต้องถูกกฎหมายแน่ล่ะค่ะ การเพาะเห็ดฟางเนี่ยต้องถูกกฎหมายแน่ๆ แล้วก็ไม่ผิดศีลธรรมด้วย ไม่ว่าเราจะประกอบธุรกิจอะไรก็ตาม เราต้องดูด้วยนะคะว่าธุรกิจที่เราประกอบนั้นถูกกฎหมายไหม และก็ผิดศีลธรรมหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น เอ่อเรื่องหลักสำคัญเลยนะคะ เวลาทำธุรกิจเราจะต้องดูตรงนี้เป็นสำคัญด้วยค่ะ
세상살이 힘들다 해도 애인이 없다 하여 도
แบบฝึกหัดข้อต่อไปนะคะ หนึ่งจุดห้า
난 괜 찮아 난 괜찮아
จงบอกถึงปรัชญาของการประกอบธุรกิจการเพาะเห็ดนะคะ ตรงนี้ก็หมายถึงว่าเวลาเราทำธุรกิจขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องตั้งปรัชญาเฉพาะกลุ่มของเราเพื่อให้มันเป็นขวัญและกำลังใจและเป็นทิศทางของเราเองว่าเราจะเดินไปในทิศทางไหนนะคะ ตัวอย่างเช่น การเพาะเห็ดนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่าง การจัดตั้งปรัชญาในเรื่องของการเพาะเห็ดของเราก็คือว่า เราจะพัฒนาการเพาะเห็ดฟางให้เป็นอาชีพหลักของชุมชนนะคะ ทีนี้ในส่วนของนักศึกษาเองก็ลองมาดูว่าในเรื่องของการเพาะเห็ดเนี่ยนักศึกษาจะตั้งปรัชญาในเรื่องของการเพาะเห็ดในกลุ่มของนักศึกษาว่าอย่างไรบ้างนะคะ หน่วยที่สองนะคะ นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหลักการของระบบเศรษฐกิจนะคะ นักศึกษาก็อ่านในหนังสือที่อาจารย์มอบหมายให้นะคะ และก็ลงมือทำแบบฝึกหัดนะคะ อันนี้อาจารย์ก็จะเฉลยและเป็นแนวทางในการทำแบบฝึกหัด ในแบบฝึกหัดในบทที่สองนะคะ หน่วยที่สอง คำถามแรกนะคะ หัวข้อ สองจุดหนึ่ง ก็คือว่าจงบอกความหมายของระบบเศรษฐกิจของหมู่บ้านสุขสวรรค์นะคะ ทีนี้ในเรื่องของระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ มันก็จะหมายถึงว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยค่ะ ในหมู่บ้านของเราเนี่ยในหมู่บ้านสุขสวรรค์เนี่ยที่เกิดจากการนำทรัพยากรที่มีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำป่าไม้หรือแรงงานคนนะคะ หรืออื่นๆที่เป็นทรัพย์สินหรือว่าเป็นทรัพยากรที่อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนของเราเนี่ยนำมาใช้ในการแก้ปัญหานะคะ ทางเศรษฐกิจหรือความเป็นอยู่ของชุมชน โดยมีองค์กรธุรกิจดำเนินกิจกรรมในการผลิต ผลิตอะไร ผลิตอย่างไร ผลิตเพื่อใคร และมีใครเป็นผู้ผลิตหรือผู้ควบคุม นี่คือความหมายโดยภาพรวมของระบบเศรษฐกิจนะคะ
해가 뜨고 달이 뜨고 나도 뜬다. 인생 역전 한 방이 눈앞에
ทีนี้ยกตัวอย่างนะคะ อย่างระบบเศรษฐกิจของหมู่บ้านสุขสวรรค์เนี่ยในการเพาะเห็ดฟางนี่เป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะหมายถึงว่าเป็นกลุ่มธุรกิจการเพาะเห็ดฟางที่หมู่บ้านสุขสวรรค์นะคะดำเนินการผลิตเห็ดฟางที่มีคุณภาพนะคะ ภายใต้ชื่อการค้า อาจารย์ก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดคุณผลิตเห็ดฟางได้ดีจริงๆแล้ว แล้วทำออกมาขายจำหน่ายเนี่ยนะคะ คุณก็ต้องมีชื่อการค้าเขาเรียกว่าแบรนด์เนมนะคะ หรือว่าชื่อยี่ห้อ ตั้งสมมุติตั้งนะคะ ตั้งชื่อว่าเห็ดฟางสุขสวรรค์นะคะ และเห็ดฟางสุขสวรรค์เนี่ยก็จะต้องมีกระบวนการผลิตที่ใช้เทคโนโลยีอันทันสมัยเลยนะคะ ใช้ความรู้นะคะ ภูมิปัญญาของเราบวกกับ ความรู้ที่ทางท่านอาจารย์ได้สอนให้นะคะ แล้วเราก็พัฒนาความรู้ของเราเพิ่มเติมขึ้นอีกโดยการหาสื่อความรู้ต่างๆเข้ามานะคะ เพื่อให้คุณภาพที่ดีของเห็ดฟางเนี่ยสู่ผู้บริโภคนะคะ เป็นหนึ่งเลยนะคะ ดีเลิศเลยนะคะ และ ผลสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เมื่อเราไปจำหน่ายแล้วเนี่ยผู้บริโภคชอบใจนะคะ ติดใจซื้อหากันอย่างมากมาย มันก็จะก่อให้เกิดรายได้เกิดขึ้นในชุมชนบ้านสุขสวรรค์นะคะ ทีนี้การดำเนินการทั้งหมดนี้ก็ต้องมีผู้ดำเนินการนะคะ ยกตัวอย่างนี้ก็มีนายปั้งแซ่ซีนะคะ แล้วก็กลุ่มเพื่อนเป็นผู้ผลิตแล้วก็ผู้ควบคุมดูแลนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือยกตัวอย่างในเรื่องของความหมายของระบบเศรษฐกิจของหมู่บ้านสุขสวรรค์ค่ะ
난 괜찮아. 속 좁 게 그러지 마라.
ทีนี้ แบบฝึกหัดข้อที่ สองจุดสอง นะคะ ถามว่าและปัจจัยในการผลิตในการเพาะเห็ดโดยหลักๆแล้วเนี่ยจะประกอบไปด้วย สี่ ประเภทมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็ต้องประกอบไปด้วยนะคะ โดยหลักๆแล้วการทำธุรกิจนะคะ จะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลัก สี่ อย่างนี้นะคะ ก็คือได้แก่ที่ดิน ทุน แรงงาน และก็ผู้ประกอบการค่ะทีนี้ในส่วนของการเพาะเห็ดเนี่ยนะคะ นักศึกษาก็ต้องมียกตัวอย่างเช่นเรื่องของที่ดิน นักศึกษาก็ต้องมีพื้นที่ในการที่จะเพาะเห็ดใช่ไหมคะ มีพื้นที่ในส่วนที่จะดำเนินการเพาะเห็ดไม่ว่าจะเป็นเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า หรือว่า เอ่อ เห็ดอื่นๆก็ตามนะคะ อันดับที่สองนักศึกษาก็ต้องมีเงินทุนในการที่จะดำเนินการ คือมีเงินทุนในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ในการเพาะเห็ดนั่นเองนะคะ อันดับที่สามนักศึกษาก็จะต้องมีเรื่องของแรงงาน ก็ต้องมีสมาชิก มีแรงงานในการที่จะเข้าไปดำเนินการนะคะ ถ้าทำน้อยเราทำเองได้ แต่ถ้าเกิดเราทำเป็นธุรกิจทำมากขึ้น เราก็ต้องมีการจ้างแรงงานนะคะ ในชุมชนหรือจ้างแรงงานภายนอกเข้ามาช่วยทำตรงนี้นะคะ อันดับที่สี่ก็คือในเรื่องของผู้ประกอบการนะคะ จะต้องเป็นมีคนที่เป็นดำเนินกิจการเป็นผู้จัดการตรงนี้นะคะ อย่างเช่นกลุ่มเพาะเห็ดของนักศึกษาทำมาได้นี่นะคะ นักศึกษาก็ต้องจัดตั้งผู้จัดการขึ้นมานะคะ ผู้จัดการหรือผู้ประกอบการตรงนี้นี่เป็นถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของปัจจัยการผลิตเลยนะคะ เพราะว่าทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีที่ดินมีทุนมีแรงงานพร้อมเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าผู้ประกอบการมีความรู้ความชำนาญต่างกัน ผลที่ได้ออกมานั้นก็จะไม่เท่ากันด้วยนะคะ ตรงนี้
달이 뜨고 나도 뜬다. 인생 역전 한 방이 눈앞에 있단다.
ในแบบฝึกหัดข้อต่อไปนะคะ คือข้อ สองจุดสาม นะคะ
대박이군 대대대 대박이야
สองจุดสาม อาจารย์ถามว่าหน่วยเศรษฐกิจในการเพาะเห็ดฟางของชาวบ้านสุขสวรรค์นั้นมีประกอบไปด้วยกี่ส่วนนะคะ ข้อนี้เราก็ต้องมาดูว่าปกติแล้วหน่วยธุรกิจเนี่ยนะคะทั่วไปเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามหน่วยด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งหน่วยครัวเรือนนะ อันที่สองก็คือหน่วยธุรกิจนะคะ อันที่สามก็คือองค์กรของรัฐบาลนะคะ นี่สามหน่วยเนี่ยมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันได้อย่างไรบ้างนะคะ หน่วยครัวเรือนคืออะไร คือหน่วยผู้บริโภค หน่วย เอ่อ คือชุมชนที่อยู่ในแต่ละบ้านแต่ละครัวเรือนนั่นเองนะคะ ที่อยู่ในชุมชนของเรานั่นเอง ที่อยู่ในหมู่บ้านสุขสวรรค์ หน่วยธุรกิจก็หมายถึงว่ากลุ่มของธุรกิจเพาะเห็ดฟางที่จัดตั้งขึ้นมานะคะ กลุ่มของสมาชิกของป้างที่ช่วยกันทำเพาะเห็ดฟางเพื่อขายขึ้นมานะคะ องค์กรของรัฐบาลก็หมายถึงว่าหน่วยของอาจารย์นั่นเองนะคะ ที่เข้าไปให้ความรู้ให้คำแนะนำนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการพัฒนา ชุมชนตรงนี้นะคะก็จะเข้ามามีส่วนช่วยเหลือในเรื่องของการพัฒนาองค์กรของธุรกิจแล้วก็พัฒนาชุมชนหมู่บ้านสุขสวัสดิ์นั่นเองนะคะ
없다 하여도 난 괜찮아, 난 괜찮아. 속 좁게 그러지 마라.
ทีนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยครัวเรือนหน่วยรัฐบาลแล้วก็หน่วยธุรกิจเนี่ยนะคะมีส่วนเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ เริ่มจากการที่เป็นหน่วยครัวเรือนก่อนนะคะหน่วยครัวเรือนเนี่ยนะคะ ก็จะหมายถึงว่าชุมชนที่อยู่ในหมู่บ้านสุขสวัสดิ์นี่นะคะชาวบ้านที่อยู่ในบ้านสุขสวัสดิ์เนี่ยนะคะเพื่อนบ้านของตั้งของชาวบ้านสุขสวัสดิ์เนี่ยนะคะก็จะเป็นส่วนที่จะ เป็นผู้ที่จะขายปัจจัยการผลิตเช่น ไม่ว่าจะเป็นที่ดินอาจจะมีที่ดินให้เราทำนะคะมีทุนเข้ามารวมหุ้นมีแรงงานนะคะที่เราจะต้องให้เขาจ้างเขามาช่วยในเรื่องของการทำเห็ดนี้เองนะคะนี่ผลตอบแทนที่เขาจะได้รับก็คืออะไรคะก็คือกำไรที่เป็นกำไรเป็นค่าจ้างนะคะแล้วก็เป็นดอกเบี้ยหรือค่าเช่าถ้าเกิดเราเช่าที่ดินเขานะคะที่ในส่วนของหน่วยธุรกิจล่ะหน่วยธุรกิจเกี่ยวข้องยังไงหน่วยธุรกิจก็คือกลุ่มของผู้ผลิตการเพาะเห็ดฟางนั่นเองนะคะที่จะผลิตเห็ดฟางเอามาขายนะคะแล้วก็ให้ได้กลับเป็นกำไรที่กำไรที่ได้นี่นะคะส่วนหนึ่งก็จะต้องเป็นภาษีคืนให้กับรัฐบาลนะคะเพื่อรัฐบาลจะได้เอามาทำนุบำรุงชุมชนต่อไปนะคะตรงนี้ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกันนะคะหน่วยธุรกิจเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินในการซื้อปัจจัยการผลิตอย่างเช่นซื้อฟางจากชุมชนจากชาวบ้านนะคะและก็ต้องจ่ายเป็นภาษีให้กับภาครัฐรัฐบาลเองก็ต้องเอาภาษีตรงนี้มาบำรุงให้กับชุมชนซึ่งเป็นหน่วยครัวเรือนนั่นเองค่ะ
실패했어. 사랑에 실패했어. 아따 거시기 참말로
ที่ในแบบฝึกหัดข้อต่อไปถามว่านะคะ ตลาดที่มีอยู่ในชุมชนของบ้านสุขสวัสดิ์เนี่ยมีกี่แห่งและมีลักษณะตลาดเป็นแบบใดนะคะอันนี้นักศึกษาก็ต้องรู้นะคะว่าใน บ้านสุขสวัสดิ์เนี่ยมีร้านค้ากี่แห่งที่สามารถซื้อขายสินค้าได้นะคะรู้ไว้เพื่ออะไรคะเพื่อที่เราจะทราบว่าถ้าเกิดเราผลิตเห็ดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถที่จะเอาเห็ดไปขายยังแหล่งซื้อแหล่งขายพวกนี้ได้หรือไม่ในตลาดหรือว่าในในในร้านค้าในชุมชนได้หรือเปล่านะคะ และทีนี้ก็ต้องมาดูว่าในลักษณะของตลาดเนี่ยมันมีเป็นลักษณะตลาดแบบใดบ้างนะคะโดยปกติแล้วตลาดเราจะแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันก็คือตลาดที่มีการแข่งขันแบบสมบูรณ์กับตลาดที่มีการแข่งขันแบบไม่สมบูรณ์นะตลาดที่มีการแข่งขันแบบสมบูรณ์นี่เป็นอย่างไรคะก็จะเป็นตลาดลักษณะที่ว่ามีผู้ซื้อจำนวนมากและก็ผู้ขายจำนวนมากมีจำนวนของผู้ซื้อและผู้ขายอย่างละเท่าๆกันนะคะทีนี้ อาจจะไม่เท่ากันทีเดียวแต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ใกล้เคียงกันหรือว่ามีจำนวนมากนั่นเองนะคะแล้วก็ราคาที่ซื้อขายกันในตลาดแบบนี้นะคะจะเป็นราคาเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะจะเป็นซื้อจากร้าน A ร้าน คนที่ร้านในกอนะคะกับร้านขอเนี่ยก็จะเป็นราคาเดียวกันนะคะแล้วก็ผู้ที่อยู่ในตลาดเนี่ยมีข้อมูลข่าวสารเท่าเทียมกันนะคะยกตัวอย่างของตลาดแข่งขันแบบสมบูรณ์ก็เช่นพวกตลาดไทยตลาด นัดใหญ่ๆเลยนะคะตลาดที่มีผู้ซื้อผู้ขายจำนวนมากเดินฝักไหวไปมาเลยนะคะนักศึกษาอาจจะเห็นได้จากตลาดสินค้าใหญ่ๆนะคะ ในชุมชนนะคะที่ตลาดอีกประเภทหนึ่งคือตลาดที่มีการแข่งขันแบบไม่สมบูรณ์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของว่าตลาดที่มีผู้ขาย นะคะน้อยรายหรือว่าผู้ซื้อน้อยรายนะคะก็คือผู้ขายกับผู้ซื้อเนี่ยมีจำนวนที่ไม่เท่ากันนะคะทีนี้ถ้าหากว่ามีจำนวนของผู้ซื้อมากกว่าผู้ขายนะคะเขาก็บอกว่าเป็นลักษณะเป็นแบบนี้จะเป็นตลาดแข่งขันแบบไม่สมบูรณ์ด้านผู้ขายนะคะก็คือผู้ขายน้อยรายนั่นเองผู้ซื้อมากรายที่ถ้าเกิดผู้ขายน้อยรายเนี่ยผู้ซื้อมากรายเนี่ยจะเป็น ยังไงคะสมมุติว่านักศึกษาเนี่ยเป็นผู้ผลิตเห็ดในหมู่บ้านได้ละนะก็เป็นผู้ผลิตเห็ดได้รายเดียวนะคะในขณะที่ผู้ซื้อเห็ดในหมู่บ้านเยอะแยะมากมายเลยอันเนี้ย ผู้ลักษณะนี้เราจะเป็นตลาดแข่งขันแบบไม่สมบูรณ์ด้านผู้ขายก็คือผู้ขายไม่สมบูรณ์ก็คือผู้ขายน้อยรายนั่นเองนะคะลักษณะตลาดแบบนี้เนี่ยผู้ขาย มีโอกาสกำหนดราคาสินค้าได้เองนะคะก็คือสามารถที่จะตั้งราคาสินค้าเท่าไหร่ก็ได้เช่นนักศึกษาผลิตเห็ดขึ้นมานะยังไม่มีใครในหมู่บ้านทำขายได้เลยนักศึกษาอาจจะตั้งราคาไว้ที่ราคากิโลละห้าสิบบาทหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทนะคะขึ้นอยู่กับว่าผู้ซื้อจะซื้อหรือเปล่าแต่นักศึกษาก็สามารถกำหนดราคาสินค้าได้เองนะคะที่ในรูปแบบของอีกแบบหนึ่งคือตลาดที่มีการแข่งขันแบบไม่สมบูรณ์ด้านผู้ซื้อก็คือผู้ขายเยอะแยะมากมายเลยแต่ผู้ซื้อมีน้อยรายนะคะยกตัวอย่างเช่นตลาดที่มีการซื้อมันสำปะหลังตลาดข้าวเนี่ยจะมีผู้ซื้ออยู่เพียงไม่กี่รายแต่ผู้ผลิตเยอะแยะมากมายเลยลักษณะนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถที่จะกำหนดราคาได้นะคะถ้าเขาเป็นผู้ซื้อน้อยรายนะแต่ผู้ขายเยอะมากเลยนะคะทีนี้ นักศึกษาก็มาดูว่าไอ้ตลาดที่ ในการเพาะเห็ดของนักศึกษาเนี่ยจะเป็นตลาดแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดนักศึกษาผลิตเห็ดขึ้นมาได้นะคะหรือว่ามาดูสิคะว่าในตลาดของท้องถิ่นบ้านเราเนี่ยมีลักษณะตลาดแบบใดนะคะ ที่มาดูแบบฝึกหัด ชุดสุดท้ายของหน่วยที่สองนะคะ ก็คือข้อ สองจุดหก นะคะ อาจารย์ถามว่าถ้านักศึกษาประกอบธุรกิจการเพาะเห็ดเนี่ยวงจรของธุรกิจการเพาะเห็ดเนี่ยจะมีกี่ช่วงนะคะ ในข้อนี้เนี่ยก็จะหมายถึงว่าลักษณะของการประกอบธุรกิจโดยทั่วไปนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สาม สี่ ห้า ช่วงด้วยกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ว่าช่วงเริ่มต้นคือเริ่มประกอบการเริ่มฝึกหัดเริ่มเป็นใหม่ๆเลยนะคะ ช่วงเริ่มต้นเริ่มเรียนรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจนั่นเองนะคะ เช่นการเพาะเห็ดฟางของเราเนี่ยนักศึกษาก็ได้เรียนรู้จากการเพาะเห็ดฟางว่าทำยังไงให้เห็ดฟางมันออกนะคะ หลังจากนั้นนักศึกษาทำจนชำนาญแล้วนะคะ นักศึกษาก็ผลิตให้มากขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าช่วงนี้คือช่วงขยายตัวนะคะ นี้ผู้ซื้อรู้แล้วนะคะเอ่อรู้ว่าแล้วว่าที่นี่มีเห็ดฟางนะคะเอ่ออร่อยรสชาติดีนะคะ แล้วก็คุณภาพดีก็เข้ามาซื้อกันมากมายเลยนะคะ นักศึกษาก็ผลิตเห็ดฟางกันได้จำอย่างจำนวนมากเลยนะคะทำรายได้เยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้แหละเราเรียกว่าช่วงเจริญสูงสุดเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีคนทำกันมากๆขึ้นแล้วนะคะ ผู้ซื้อก็เริ่มมีน้อยลงนะคะ ผู้ซื้อหมายถึงว่าอยู่เท่าเดิมนะคะ หรือว่าไม่ได้ขยายตลาดมากขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้การผลิตของเราเนี่ยลดลงหรือว่าขายได้น้อยลงนะคะ เราเรียกว่าเป็นช่วงธุรกิจหดตัวนะคะ และถ้าเกิดเราไม่ปรับปรุงการผลิตหรือปรับปรุงการขายของเราเนี่ย มันก็จะถึงช่วงตกต่ำหมายถึงว่าเราผลิตเห็ดฟางอาจจะไม่ขายไม่ได้นะคะ หรือว่าขายได้น้อยลงเนื่องจากผู้ซื้อน้อยลงหรือว่าเริ่มเบื่อแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้เรื่องนี้เพื่ออะไรคะ เรียนรู้เรื่องของวงจรของธุรกิจการเพาะเห็ดไว้เพื่ออะไรคะ เพื่อที่เราจะได้วางแผนในการทำธุรกิจการเพาะเห็ดได้อย่างยั่งยืนนะคะ เพราะว่าตรงไหนที่เรารู้แล้วว่าเราเริ่มหดตัวหรือเริ่มตกต่ำเนี่ย เราก็ต้องเริ่มทำการตลาดนะคะ แล้วก็ต้องหาวิธีในการที่จะเพิ่มยอดขายให้มากขึ้นนะคะ ด้วยวิธีการต่างๆนะคะ เช่น อาจจะต้องมีการส่งเสริมการขาย เช่น มีการโฆษณาสินค้านะคะ หรือว่ามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เห็ดตัวใหม่ๆขึ้นมา เช่น การแปรรูปเป็นเห็ด ต่างๆนะคะ หรือว่ามีการ พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตเห็ดให้ทันสมัยให้ดีขึ้น แล้วก็ อาจจะเน้นในเรื่องของราคาหรือว่าเรื่องของการ พัฒนาเห็ดฟางเนี่ยให้มันอยู่คงทนได้นานขึ้นค่ะ สำหรับในเรื่องของการบรรยายในหน่วยที่หนึ่งจนถึงหน่วยที่สองเรื่องของการพัฒนาอาชีพเกษตรในส่วนของธุรกิจผู้ประกอบการนะคะ ในหน่วยที่สองนะคะสำหรับชุดนี้จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ในส่วนของหน่วยที่สาม สี่ ห้านะคะก็อาจารย์ก็จะทำเอกสารบรรยายเพิ่มเติมแล้วก็ทำในเรื่องของแบบฝึกหัดเข้ามาให้นะคะให้นักศึกษาทบทวนนะคะแล้วก็ลองเขียนแบบฝึกหัดส่งอาจารย์นะคะภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หลังจากที่ได้รับ ชุดวิดีโอชุดนี้ไปแล้วนะคะ
세상 사람 모두 네가 대박이야.